วายมา10มา สวยผักกาดมาเร็ว อู้ผักกาดเต็มกระดาน เอา ช็อตนี้มาจะสวยมากช็อตผักกาดเมื่อกี้ แตกฉ่ำไปเลยแม่ ผักกาดเข้าทีเดียว เรามาดูกันแตกไปเท่าไหร่ 3,768นะทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกมกิเลนอีกแล้วนะจ๊ะ ของค่ายสล็อต PG นะจ๊ะ วันนี้เรามีทุนทั้งหมด 300 ถ้วนๆเลยเพื่อนๆ เรามาเริ่มต้นไปกันที่เบ็ด5นะทุกคน เฮ้ย เอา เริ่มมาก็เอาเลย10มาแถว3เร็ว scatter จะเข้าไหม โอ้โห นึกว่า scatter จะเข้าตั้งแต่ช็อตแรกเลยนะทุกคน วายเข้า เจมาแถวแรก วายมาอีกแล้วจ้ะ วายมาอีก สวย สล็อตกิเลนในตำนานนะจ๊ะ แตกระดับตำนานเกมนี้ วายมา10มา สวยผักกาดมาเร็ว อู้ผักกาดเต็มกระดาน เอา ช็อตนี้มาจะสวยมากช็อตผักกาดเมื่อกี้ แตกฉ่ำไปเลยแม่ ผักกาดเข้าทีเดียว เรามาดูกันแตกไปเท่าไหร่ 3,768นะทุกคน ไปต่อจ้ะไปเรื่อยๆจ้ะ ปรับ bet เลยจ้ะ จาก bet 5เป็น bet 10หมุน auto สัก50ทีทุกคน เอาเคไหม ไหลไป อีก ผักกาดมาไหมแถวแรก ผักกาดแถวแรกคิวแถวสอง สวย ไปต่อ10มา ไปไหลไปอีก เอมาแถวสอง วายเข้าดีมากเลยนะแต่ตัวใหญ่ๆไม่เข้าเลยทุกคน เปิดโบไปเลยละกัน ผักกาดสามแถวอุ้ยเคมาแถวแรก ขอเคได้ไหม เคมาเร็วเคมาเร็ว อุ้ยลุ้นเคนะจะได้เต็มกระดานสวย ไหลไปอีก โอ้โหช็อตเคสวยมากทุกคน2,634จ้ะ ผักกาดมา สวยจ้ะ เจไหม นั่นแหละ อุ๊ยผักกาดมาอีกแล้ว ฉ่ำๆไปเลยจ้า เอาผักกาดมาอีกแล้ววายเข้าอุ้ยผักกาดอีกแล้วเต็มกระดานเลยจ้ะ เอาอีกไหม ปรับเบ็ดแล้วปังเลยนะ 2,269จ้ะ อีก18ทีทุกคน ไม่เข้า free spin เลยนะวันนี้10อุ้ยไหวเข้า เคแถว2สวยเปลี่ยนเป็นวาย เจมา นั่นแหละจ้ะ วายเข้าอีกแล้ว ขอไกลหมดออโต้แล้วไม่เข้าเลยทุกคน มา บอกไม่เข้าไม่ได้นะเขากำลังเข้าอยู่นะ หมดจ้ะคิวมาแถวแรก คิวมาเร็วคิวมา ไหลต่อเจมาไหม ไม่มาทุกคน ปรับเบ็ดอีกสักหน่อยสิ ไปสัก10ที ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะจ๊ะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องหน่อย วันนี้เดี๋ยวหมดออโต้10ทีนี้เดี๋ยวน้องไปและได้กำไรพอหอมปากหอมคอ ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน โอ้พอจะไปแล้วเขาก็ไหลเรื่อยๆเลยนะ เอ้ย ไหลต่อสวย ไปอีกนั่นแหละ วายเข้าอย่างต่อเนื่องยัง โอ้โหยังไม่หยุดนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะพี่ๆวันนี้เราบวกมาทั้งหมด 12,371 เราพบกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายนะจ๊ะ